ลูกครูค่ะแข็งแรงแบบว่าทุกคนคิดดูนะจากค่าเลือดอะจากค่าเลือดเนาะเขาเรียกว่าอะไรอะจากค่าเลือดที่มีความเข้มข้นที่เขาเรียกว่าความเข้มข้นของเลือดถ้าโดยปกติแล้วมันต้องส2บสองถึง16 2จุสองถูกต้องไหมคะถ้าปกติของคนต้องอยู่ที่ส2องถึง16 2จุสองถ้าต่ำกว่านั้นถือว่าเลือดผิดปกติทุกคน ลูกครัวเคยแป๊กแปกอย่างน่ากลัวแปกแบบเลขตัวเดียวนะคะเก่งใจจังเลยโทรศัพท์มาบ่อยมากเลยนะคะแปกแบบเลขตัวเดียวแต่ทุกวันนี้ทุกคนทุกวันนี้ลูกครัวค่ะดูนะคะค่าเลือดอะคะ่ะแทบจะมาอยู่ในเกณฑ์ปกติกรี๊ดไหมคะเราต้องเรียกว่าแทบนะคะเพราะมันยังอยู่ในเกณฑ์ที่จะเข้าสิบสอง แต่นั่นคือข่าวดีที่สุดของความเป็นแม่แต่เขาไม่เคยหาหมอไม่เคยกินยาอีกเลยนะคะเป็นเวลา78ปีมานี้ไม่หาหมอไม่กินยากรีดหนักมากพี่แม่มกรีดหนักมากคะเลขาพี่แมมนะคะคนเป็นแม่อย่างครูปอดตบไตลำไส้อะไรก็ตามปากติทุกอย่างพาไปเอ็กซเรย์หัวใจเพราะเมื่อก่อนตอนที่เขาเป็นนะคะหัวใจเขาจะเต้นไม่ค่อยปกติเท่าไหร่เพราะว่ามันเกิดเนื่องมาจากการที่เขาเป็นธาลัสซีเมียแล้วเขาเหนื่อยง่าย มันเกิดจากอาการภาวะเลือดที่ทําให้ตัวเขาเหนื่อยง่ายมันจึงทําให้จังหวะการเต้นของหัวใจเขาไม่ปกติทุกคนคะเจ็ดแปดปีมานี้ทําไมอีฉันทาประกันท,ทั้งทั้งที่หยุดทําไปช่วงหนึ่งช่วงที่ไม่มีตังค์เลยถามเพื่อนครูได้เลยนะคะเดี๋ยวครูจะเพื่อนครูจะไปงานปาร์ตี้ด้วยถามเขาได้เลยเขาดูแลบ้านครูมาโดยตลอดดูแลตั้งแต่สมัยแม่ครูอะค่ะยันแม่ครูตายด้วยโรคหัวใจเขาดูแลเรื่องประกันบ้านครูมาเป็นเวลาแบบดูแลแบบ v i p ทุกวันนี้ครูเป็น v v ว p นะคะ ทุกวันนี้ครูเป็นแบบ V V I P ส่งปีละล้านนะคะต่อคนต่อเล่มปีละล้าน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 ส่งไป8ปีคุ้มครองไปอีก8ปีผล,ผลมีอน,นุนี้นั้นนั้น,น,นประมาณนี้ทุกวันนี้ค่ะทุกคนเขาดูเขาแบบโคตรดีใจแล้วเขาเป็นคนถือมาให้ครูเองเมื่อวานนี้เขาเป็นคนถือเล่มนี้มาให้ครูเองเมื่อวานนี้เขาดีใจหนักมากน้องโฟมอยู่ในค่าปกติอย่างน่าเหลือเชื่อทุกคนคะคุ้มไหม ถ้ามันจะเป็นไตลูกครูเป็นก่อนคุณเพราะลูกครูกินมากกว่าพวกคุณนะคะทำไมไม่เป็นเพราะครูบอกแล้วไงว่าสมุนไพรของเรามันย่อยสลายเหมือนผักเหมือนผลไม้แล้วไม่มีพิษเพราะเราไม่เพราะเราไม่ได้ปลูกแบบใช้เคมีเราปลูกแบบเกษตรอินทรีย์เข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นค่ะทุกคนผลตรวจเมื่อวานเพื่อนครูถึงดีใจเบอร์ล้านเลยนะคะ เพื่อนคูดีใจเบอร์ล้านเลยถือมาให้เองเลยนัดเจอกันเมื่อวานนี้ที่แบ็กแคนยอนนะคะเพื่อนครูถือมาให้เลยสุดยอดมากพรสุดยอดมากพอเขาตามติดชีวิตบ้านครูอยู่แล้วแม่ครูเสียชีวิตจากการเป็นโรคหัวใจผ่าตัดรอบแรกรอดไม่ตายแม่ครูเปลี่ยนลิ้นนะคะเป็นอวัยวะของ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 ,ของเทียมของสัตว์นะคะแล้วแม่ครูเสียชีวิตจากการผ่ารอบสองแต่ครูไม่ได้ผ่าค่ะรอบสองเห็นไหมตามแม่มาติดติด รอบสองครูไม่ได้ผ่าเพราะผ่าไม่ได้หมอไม่ให้ผ่าเพราะมันอยู่บริเวณจุดสําคัญนะคะสุดยอดค่ะ VVIP ใช่ค่ะนะคะเสร็จแล้วค่ะทุกคนลองคิดภาพนะคะเด็กคนหนึ่งอะ่ะกินสมุนไพรมานานกว่าคุณเจ็ดแปดปีจากการต้มเป็นหม้อด้วยยังไม่มีกรรมวิธีการใส่ซองชงชงชงกินปุ๊บมีนอนหลับสบายชงง่ายดื่มง่ายกินได้ตลอดเวอยากกินตอนเช้ากลางวันเย็นอยากกินก่อนอาหารหลังอาหารคุณแบบ แบบสบายมากแต่สมัยตอนต้มมันไม่ได้ดิทุกคนตอนสมัยตอนต้มหม้อนะมันยากมากมัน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 ยากกว่าทุกวันนี้เพราะฉะนั้นนี่เป็นหนึ่งหลักฐานค่ะทุกคนที่ครูอยากจะบอกว่ามันคุ้มที่ครูผลิตสินค้าจากความคิดมันสมองของตัวเองแล้วไม่แปลกหรอค่ะว่าทําไมวันนี้ครูถึงโด่งดังได้ออกรายการทีวีตั้งห้าช่องทุกคนดูนะอายุน้อยร้อยล้านก็ออกไปแล้ว รายการชีวิตดีดีก็ออกไปแล้วคนล้านวิวก็ออกไปแล้วช่อง5วาไตีก็ออกไปแล้วสบายสไตล์มายุราก็ออกไปแล้ว5รายการทีวีค่ะทุกคนถ้าเราไม่เจ๋งจริงเนี่ยมีรายการติดต่อมาอีกครูกำลังไล์อยู่โทรมากลางไล์เลยค่ะรายการผู้หญิงจุดจุดจดุทุกคนเตรียมพบกับครูได้เลยเพราะฉะนั้นทุกคนถ้าไม่ดีจริงเขาไม่ติดต่อมาให้เสียรายการเขาถ้าเราไม่เจ๋งจริงนะคะ